สวัสดีครับ พวกเราชิวยัน
วาง
ขณะนี้เวลาตีห้าสามสิบนาที
ชิลยันหว่างของเราวันนี้จะไป
อยุธยา
ใช่
ไปทำบุญนี่แหละครับผม
จำนวน
เดี๋ยวก็รู้
อุ้ย
เราคุยไปเก้าวัด
แต่ว่าไม่รู้ไปจริงๆจะกี่วัดอาจจะสักสิบเก้าวัดเก้าสิบวัดก็ได้นะ
ถึงใช่ไหม
ไม่ถึง
เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะไปกี่วัดนะครับผม
ตามมาเลยนะคะยันวาง
ไปค่ะ
อะไรจ๊ะ วันนี้เราก็มาถึงเจดีย์
ที่ใช่เจดีย์
โอ้ย
ฝั่งนู้น
ตรงนี้
สวัสดีครับชิวยัน
วาง
เย่
ตอนนี้เราก็มาชิวยันวางอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
ครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะนี้เวลาหกโมงสี่สิบ
ครับ เสียงเสียงดังเสียงดังเสียงดัง
ทำไมทำไมทำไมอ่ะเปล่า พระนอนพระนอนพระนอน
พระนอนโอ้โห
โอ้โห
พระนอน ทำไมมีต่างหูด้วยอ่ะ อิจฉาละสิ เปล่ากูสงสาร
สวย
โอ้สามดอกสวยกว่ากูเยอะเลยอ่ะ สามดอกกูติดไปห้าดอก
มีอันนี้เหรอ เดี๋ยวมันอิจฉา
เก็บปากไปก่อน เก็บปาก
มาเบน ถ่ายรูป
พระธาตุก็คือเหมือนแบบว่า
ร้องด้วยป้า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 ย หลังจากผ่านไปหนึ่งวัดนะครับ ทีมงานเราก็หิวกันมากเลยนะครับ ก็เลยแวะทานอาหารที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ห้อยขาขาขา บิงซูน่ากินมากเลย เย็นเชียบเย็นเชียบนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเอาไปหนึ่งคำอ้าว
สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นวัดที่สองในทริปทำบุญเก้าวัดกับ
ชิลยันหว่างนะครับ
ครับ และนี่ก็คือวัด
มหาธาตุใช่ไหม
ใช่ค่ะวัดมหาธาตุ
เออ มาบ่อยไหมครับ
อืม
อ๋อไม่เคยมาเลยค่ะ
เราไม่เคยมาไม่เคยมาเหมือนกัน
และนี่ก็เป็นครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับของ
ครั้งแรกในชีวิตใช่ ภูภูค่ะ
ของฟูฟูนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างใน
เขาก็ อ่าซื้อตั๋วด้วยวัดนี้เสียบัตรเข้าชม
โอ้มีจำหน่ายบัตรอยู่ด้านนู้นเนาะโอ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไป
อ่า
เคไปครับ
นี้เราก็ถึงเขาเรียกว่าเจดีย์เอียงแห่งวัดมหาธาตุนะครับ
ใช่ครับ นี่เอียงโดยธรรมชาตินะครับ
เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่เรื่องจริง
อ่าดูครับด้านนู้นเลย
ขอขอขอประวัติก่อน อายุวัดนี้นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ ก็หกร้อยสี่สิบหกปีมาแล้ว ใช่หกชาติ
โอ้ใช่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปูชนียวัตถุใช่ไหม
เล่นเล่น
ครับก็สำรวจเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับวัด ที่สองของเราวัดมหาธาตุนั่นเองนะครับเป็นไงชมบรรยากาศแล้วเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม
สุดยอดครับ
ลมลื่นแจ่ม
เย็นๆครับเย็นๆ
แจ่มใสครับเย็นๆครับได้กลิ่นไอแบบว่า
ใช่
ขลังเนาะ
งามนต์ขลัง
แล้ววัดที่สามเราจะไปวัดไหนต่อก็ติดตามชมกันนะจ๊ะ
ใช่ครับผมจะติดตามชมตามพวกเราไปวัดที่สามกันเลย
ไปจ้า
มีทั้งของ
เห็นไหมนะ ถ้าเห็นนี่ได้หนึ่งไฮนะ
ครับแล้วก็ของของกินเราเยอะนะครับ
มีมีครับ ก็จะมีแว่นนะครับ ใส่
ต้องเลยค่ะสองสาวรู้สึกจะตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นกับพระวิหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นอาหารมากกว่าพระวิหาร
อาหารน่าทานมาก ท้องร้องตลอดทางเลยค่ะ
พัดลมเลยนะตีน
นี้วันที่สามเปิดตรงไหนดี เปิดตรงนี้ไหม
เอาตรงกลางเลยเหรอ
สายคิด
ไม่เป็นไรค่ะ น้องขยันเต็มใจช่วย
ว่า อันนี้นะครับนี่นะครับ เด็กบอกว่ายาย่าคำเดียวครับสี่ตัวเลยครับผม บอกเลยคนนี้สายเปย์ตัวแม่